สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิป
เรียกว่ามันก็ดึง
เอาซัมเมิร์สขึ้นจากบ่อนะคะ
ขายหุ่นก่อน
ก็จะเป็นวิธีการของทางร้านบุญส่งเจริญการเกษตรนะคะ
คือแก้สุดแล้วแก้ เชือกอะ
ก็จะลงให้ดูนะคะ ว่าเขาเอาขึ้นกันยังไง แล้วก็ไม่เคยเห็นไม่เคย
นี่เป็นเรื่อง
เห็นเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าขันนี้แต่ว่าไม่ใช่ตัว
เอาขึ้นยังไงนะคะ นี่ก็
ได้หรือว่า
แล้ว
เป็นเครื่องลงซัมเมิร์สแล้วก็
เดี๋ยวจากมือ
สามารถ
สองมือ
เป็นเครื่องเอาซัมเมิร์สขึ้นได้ด้วยนะคะ
เอาขึ้นมาสูงๆกันนะ
นี่นะคะเริ่มแล้วนะคะเราก็จะ
จอน้ำนี่ก็ไม่เออ
ชมไปด้วยกันจ้า
เหี้ยมัดตัวเหี้ย
มันที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวหาน้ำมารัดนี่
เครื่องนี้เป็นได้ทั้งเครื่องลงแล้วก็เป็นได้ทั้งเครื่องเอาขึ้นนะคะ
ปล่อย
นะคะ
ขายผมอ่ะ
ทีมงานเหมือนเดิมนะคะ ทีมงานเราเหมือนเดิมนะคะ
ตรงนี้วะครับ ขายได้บ่ขายไม่ได้ก็ตัดเลยมันขายยาก
มีบริการทั้งลงซัมเมิร์สแล้วก็ทั้งเอาขึ้นนะคะ
เอาตัดเลยเดี๋ยวเที่ยงนี้จะคว่ำ
ท่านผู้ชมทางร้านของเราทำทุกอย่างเลยนะคะ ปกติถ้าไม่มี เครื่องนี้
มัดเลยพอมัดได้เหล็กก็ได้นะ
จะใช้คนประมาณกี่คนคะเฮีย
คุณนี่มา
ถ้าไม่มีเครื่อง
เดี๋ยวเที่ยง
ไอเนี้ยเราจะใช้คนเยอะไหม
ครับ
เนาะสองคนก็ได้
ฮะ
สองคนก็ได้
เอาขึ้นนะ
สองสาม
มันก็
เอาอีก
จะเพิ่มความสะดวกสบายนิดนึงนะคะ ถ้าเรามีไอตัว ม้วนขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ ทำให้คลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ ว่าเขาเอาซัมเมิร์สขึ้นจากบ่อเขาทำกันอย่างไรนะคะ เรามาดูไปด้วยกันนะคะ ทีมงานร้านบุญส่งของเราเหมือนเดิมนะคะ
นี่เขาแก่ข้าวโพดเป็นว่าซอย
<laughs>
ถึงลงใส่กันดึงลง
อันนี้เท่าแก่ข้าวโพดนะคะ ใส่หมวกเนี่ย ข้าวโพดเงินล้านนะคะ ของอะไรนะคุณพ่อ คุณพ่อของยังก่อ ของมันสั้นโตติ
เอาผมเยอะน่ะ
โอ้เราปลูกข้าวโพดได้เงินหลายแสนเด้อจ้ะท่านผู้ชม
พากันขาดผมไม่เบิดเลย
ตัดเลยแต่วุฒตัด
ตัดแล้ว
ยิ้มอ่ะ
ไม่เก๋มันปลอดผมละที่ก็ได้
ตัดอะไรออกเฮีย
เชือก
ตัดเชือก
ว่าจะใหญ่เชือกตรงนี้
ประเทศของเจ้าของนี่เฮ็ดมาง่ายเนาะประเทศเนาะพวกเจ้านี่เนาะ
<laughs>
เฮ็ดให้ลูกค้าก็เฮ็ดได้
เฮียเฮียเฮียใจเย็นๆเฮีย
เอาเดิน
มัดไปก่อนก็ได้บ่
เดี๋ยวไปแล้ว เดี๋ยวเอาไปกัน เชือกนี้
นี่นะคะ
เชือกนี้ เป็นม้วนย้อนกันมีอีกละ
เอาก็ มีเครื่องช่วยนะคะ
ครับ เอาโทรศัพท์พ่อก็อยู่นั่นไงลูก
เหมือนเดิมนะคะก็คล้ายๆกับลงเลยนะคะ
คิดไปเลย
แต่ว่าขึ้นจะยากกว่านิดนึงนะคะดูแล้วขึ้นจะยากกว่าเนาะ
เสียดายว่าได้ ถ้าแต่ละบีไว้ ถ้าแต่ละบีเนี่ยโอ้ยข้าวเดียว
ต้องมีอุปกรณ์ ช่วยนะคะ เวลาเอาซัมเมอร์ขึ้นก็ต้องมีอุปกรณ์ช่วยนะคะ อันนี้ บ่อนี้ลง โอ้โห
น้ำยัง
กี่ปีแล้วเฮีย เฮียกี่ปีแล้วเฮีย
3 ปีกว่า
3 ปีกว่านะคะ ของอะไรคะเนี่ย
ของมิตซู
ซัมเมอร์ของมิตซูนะคะหน้าสอง
น้ำเนาะ ทั้งพุ่นทั้งพุ่น
ขันเข่าตัวนั่นน่ะ
เออ
หน้าสองสองแรงหรือหน้าสองแรงครึ่งเฮีย
หน้าสองแรงครึ่งไอ้หน้าสองสองแรง
หน้าสอง หน้าสองสองแรงนะคะ ของมิตซูนะคะ เอาลงบ่อนี้3 ปีแล้วนะคะ นี่เพิ่งจะเอาขึ้นมาก็ดู <laughs> จะยากนิดนึงเด้อจ้ะ
ออกเกี่ยวเยอะเฉย
จะเอาออกยากนิดนึงเนาะมันแน่นๆนะ
เอาออกเพิ่มขึ้นไป
มันหลายปีแล้วนะจ๊ะนะ
นะ มันออกเพิ่มมันหมด
หลายปีแล้ว เอาไว้ในบ่อเนี่ย
เอาขึ้นอีกท่อนนึงกันนะ
3 ปีเพิ่งจะเอาขึ้นเนาะ
หนักเด้พอ
บอลเนี่ยเอาท่อนน่ะ
เอาเจ้าตัวพี่เตีย
เออเอาตัวท่อนเนี่ยเพราะว่าท่อนนี้มันอยู่ตรงนี้
บ่อนี้ก็จะเป็นบ่อที่เราปลูกพริกกันนะคะ ท่านผู้ชมเราก็
เอาดึง
หมดสัญญาเช่าที่กันแล้วนะคะ เราก็มาเก็บอุปกรณ์เก็บซัมเมอร์ของเราคืนนะคะ
เอาพี่พอ
ก็ค่อยๆมัดขึ้น ค่อยๆมัดขึ้นอย่างนี้นะคะ มัดไว้ทีละท่อนทีละท่อนนะคะ
ตัวนี้ม้วนเลย
ท่านผู้ชม
ตัวม้วน
เอามาถึงจุด เราก็คลายเกลียวนอกเกลียวในออกจากกันนะคะ
นี่เป็นล็อกไปแล้ว
เป็นขั้นตอนไปเนาะ
นี่
ค่อยๆถอดออกทีละท่อนนะคะ ก็ต้องล็อกไว้ก่อนเนาะ ล็อกเชือกไว้ก่อน เหมือนเราลงเลยนะคะ เวลาเราม้วนเชือกอะ ใช้มา3 ปีนะคะ เพิ่งจะเอาขึ้นนะคะ
มันต้องเกาะ ไม่นี่ตัวเดียว
ไม่ลงมา
เดียวถึงนั่นเป็น มีเชือก เดี๋ยวใช่ค่ะ นี่เลย มันต้องไม่เดือด ต้องไม่เดือดล็อก
มัดปมก่อนนะจ๊ะเนาะ ค่อยๆหมุนขึ้นนะคะทีละท่อนทีละท่อนนะคะ
อันนี้ก็ดี
ไอเฮียคะบ่อนี้ลงกี่ ท่อนคะเฮีย6ท่อนนะคะบ่อนี้น้ำเยอะ
โอ้
หกท่อนครึ่ง
ใส่หน่อยก็อยู่น้าอยู่น้าแปดนะ
6 ท่อนครึ่งนะคะ 6ท่อนครึ่ง
มันตันเนี่ย
น้ำเยอะนะคะบ่อนี้ สูบนี่โอ้โหน้ำพุ่งเลยนะคะ
บอกดูนี่ออกวันเลย
ปล่อยเลยปล่อยเลยขึ้นไปเลย
เห็นบ่ล่ะ
ได้
ระวังฟาดหัวนะคะเฮีย
มันที่ถอดยาก
เอาออกก่อนนะคะเอาออกก่อนนะข้างบนออกก่อนนะฝาบ่อนะคะฝาปากบ่ออยู่ข้างบนนะคะ
โมเมนแนวที่ที่ไปเอาสูงอ่ะ
ที่แรกก็เอาไปบอกมันก็ได้ขึ้นเลยเนาะ
จริงพี่
นี่นะคะ
ก็ได้เล็กขึ้นไปเลย
ถ้าเรา ใช้เครื่องมือในการช่วยเอาขึ้นนะคะเราก็จะไม่ได้หนักมากนะคะ FC
เดี๋ยวอีกเลย
ไม่ต้องหนักมาก
นี่ต้องมีชิ้นล็อกชิ้นสองตัวนะยังไงยังไง ตัวนี้ได้นี่นี่เป็นตัวว่าเลย
ต้องมีอุปกรณ์ช่วย
เป็นล็อก
ทอคือล็อกทอคือ
นะคะ เราต้องมีเครื่องมือช่วยเนาะ
ล็อกราง เอาได้
ไม่งั้นก็ถอดไม่ได้นะคะ
เอาลองดู
เราต้องมีที่ล็อกแล้วก็ คนหนึ่งจับคนหนึ่งหมุนเกลียว
นี่ตัวล็อกตัวนึง
เกลียวนอกเกลียวในให้ออกจากกันนะคะ
มัน เขา ต้องเขียนแบบนี้สองตัว
บ่อนี้ก็จะนาน
ล็อกนี้เลย
นานหน่อยนะคะเพราะว่าอยู่ในบ่อตั้ง 3 ปีกว่าแล้วนะคะมาเช่าเขาเนาะ3
ตัวนี้ล็อกตัวนี้ตัวนี้ล็อกตัวนี้ มันจะง่ายดี
ปีกว่าก็จะแน่นนิดนึงเนาะ
ล็อกรถจับราง
นี่นะคะ
มันโดนเนี่ยก็ที่บอกเลยมันต้องอย่างนี้
จะยากนิดนึงนะคะเพราะว่ามันนานเนาะ แต่ก็หมุนไม่ยากหรอกค่ะเพราะว่าเราไม่ได้แปะกาวเนาะก็แค่หมุนเกลียวนอกเกลียวในออกจากกันเฉย
แต่ละปีลงคอเลยแบบเนาะ ลงคอเลย
เฮ็ดตัวล็อกตัวแบบนี้
เพราะว่าแต่ละบีใส่มือหมุนเลยพอ
บอกให้ตัวล็อกแบบนี้มันขึ้น
ฝาปากบ่อออกก่อนนะคะ
ง่ายนะหมุนง่าย
เดี๋ยวมันที่ว่าติดคันเขาใส่เดี๋ยวมันต่อให้เป็นคราบน้ำอันนี้
ลงก็ทำคลิปให้ดูแล้ว
โอ้ยมันแต่ว่าจะปีแล้วเรา
ว่าติด
นะคะคลิปลงซัมเมอร์ก็อันนี้
แต่ละบีใส่น่ะ
ดาวบี
เป็นคลิปเอาซัมเมอร์ขึ้นจากบ่อนะคะ
อยู่นานก็ดีแล้ว
มีคลิปอะไรดีๆก็จะลงให้ท่านผู้ชมได้ชมตลอดเลยนะคะ
เราอยู่ ลง
ได้ละหนึ่งท่อน
ก็บอกว่าฮอตบนแปะฮอตเทปกาวเนี่ย
ได้แล้วหนึ่งท่อนนะคะ
โอ้ยบ่ตีดอกบ่ได้บ่ตีดอก
ลงของมือที่พันทุกรอบ
พันทุกรอบ
<laughs> ไฟนะคะอันนี้เป็นบ่อที่ว่าเรามาเช่านะคะ
เรื่องของทางมันดิ
ของจางมัน
ซัมเมอร์ก็ของตัวเองนะคะ
ใส่ไปหมด
ค่อยๆหมุนขึ้นนะคะ
ใส่ไปก่อนเหลืองก่อน
หมุนขึ้นทีละท่อนทีละท่อนนะคะ ก็ทำเหมือนกันจนได้6ท่อนนะคะ บ่อนี้ลงทั้งหมด6ท่อนนะคะ
ไว้ต้นสอง
หมุนขึ้นมานะคะ
มัดบ่โอ้มัดอยู่
มันอยู่
คือวันมักง่ายอ่ะ
นี่นะคะ
วันว่าไงอ่ะ
แต่ละท่อนแต่ละท่อนก็จะเห็นนะคะว่า ใช
ดึงยาก้อีใดวะที
เทปพัน
แต่ก็
ดึงง่ายอีใดวะที
สายไฟร
โมเมนต์เหลือั
ดสายไฟไว้ติดท่อด้วยนะคะ
ยามมัน เกิดนี้มันขาดมัน
กัน
ม้วนเลยแล้วทอดลงไปเลย
ไอเฮียเรามัดสายไฟติดท่อไว้ทำไมนะเฮีย
กันสายไฟหลุด
เอากัน ใส่ไฟหลุด
กันสายไฟหลุดนะคะ ก็จะเห็นนะคะว่ามัด
มันหลอก
ติดทุกท่อนนะคะ อันนี้ก็ท่อนนี่นะคะ เจอแล้วนะคะ เกลียวนอกเกลียวใน ก็ค่อยๆถอดออกอย่างเงี้ยนะคะ ไปจนหมดเนาะ ไปจนให้ครบจนครบนะคะ ก็อย่างน้อยก็
นี่เหลี่ยมเลย เหลี่ยมตรงนี้
2คนนะคะ อย่างน้อยทีมงานต้องมี2คนนะคะ ถ้าไม่มีอุปกรณ์ก็อย่างน้อยก็ต้อง 3-4 คนนะคะ ช่วยกันจับ แน่นนิดนึงนะคะ
เอาลองดู
เวลาสังเกตนะคะว่าเวลานำขึ้นเนี่ยจะยากกว่าตอนเอาลงนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันแน่นนะคะ
ลองดูหน่อย
ที่เราหมุนไว้อะ บางบ่อ
หนึ่งสองสาม
แต่ถ้าเขาถอดประจำก็คงจะไม่ยากนะคะ แต่อันนี้3ปีแล้วเนาะ นะคะ ก็ทำแบบนี้ไปจนหมดทุกท่อนเลยนะคะ
เรียกเฮ็ดแบบนี้ได้บ่เนี่ย
ทำแบบนี้ไปนะคะ ค่อยๆหมุนขึ้นดึงขึ้นแล้วก็ถอดอย่างนี้นะคะ
เฮ็ดแบบตัวนี้แล้วน่ะ
ค่ะ ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ
มาล็อกกับตัวนี้เลยมันจะออกไง
เอ้ยลูกหลานก็ได้เฮ็ดต่อแล้วนี่
เออ
หลานมีแต่ที่มาลื้อเอาของลูกหลานเอามาลงเด้อ
นะคะ
ออกคนแล้วละทั้งปัญญาย้ายอยู่ลูกหลาน
หลานบอก กล่าว ลูกหลานบ่ได้มาลักดอก
ย้ายอยู่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวก็แค่จังใดก็อุทิศส่วนกุศลให้คือเก่า
แล้วก็หมุนออกแบบนี้ไป เรื่อยนะคะ จนครบทุกเส้นเลยนะคะทำลักษณะนี้นะคะ
โอ้โหติดอาวุธ
ยกขึ้นมาเลยด้วย มันออกแล้ว อยู่ไม่นำกันดังจัง
ตอนกลางวันเฮาก็ขายของเนาะจ้ะ เฮาก็เลยมีเวลามาเฮ็ดแค่ตอนกลางคืน ลงคลิปไหนๆก็มีแต่มืดๆเนาะ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง ลงคลิปใดก็ได้ถ่ายแต่คลิปมืดๆให้ได้เบิ่งนะจ้ะ ขึ้นนะคะ ใครอยู่จ้ะ เฮามีเครื่องทุ่นแรงเนาะ มีเครื่องทุ่นแรงนะคะ
คนทำงาน
ก็จะไวนิดนึงนะคะ
คนทำงานเนาะ
เขามีเครื่องลงเนาะ เครื่องลงเครื่องขึ้นเลยนะคะ เนี่ย ได้หมด นะคะ ไปจนหมดเลย ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทำแบบนี้ไปจนหมดทุกเส้นเลยนะคะจน
ยกขึ้นรถ มองไปอ่ะ
นะคะ นี่เนาะ
มองหนักบ่มองไปอ่ะ
เจอแล้วนะคะ
เดี๋ยว
เจอซัมเมอร์แล้วนะคะ
ตั้งไว้
ของมิตซูนะคะหน้า 22แรง
เอายกออกมาก่อนค่อยตัดเสี้ย ยกออกมา
ขยอนขึ้นเขาบ่ละ
ใช้มา3 ปี 4 ปีแล้วนะคะเพิ่งจะเอาขึ้นจากบ่อนะคะ
ขยอนขึ้นเขาบ่ละ
เออ
เพราะว่าเราหมดสัญญาเช่าที่นะคะ เราต้องย้ายนะคะ
เอายกออกมา ขายเรียกแล้ว ฟังไหนก็ได้ นอนลงไปเลยนอนลงไปเลย
นี่นะคะ มือของเรา
ทีมตัดเลยแต่วุฒ
เนี่ยมันอยู่ที่ละ กินน้อยมันละ กินน้อยมันละ มันบ่มีมันกิน
แล้วก็
กินน้อยก็ละ
ตัดเชือกออกเลยนะคะ นี่นะคะวิธีการลงนะ
เอา แต่ละขาไปอ่ะ
ขาอยู่กับตาสี
เอาลงก็ต้องมา
นี่นะคะ
ข้างที่
เราก็จะนำ ซัมเมอร์ออกจาก ท่อนะคะ บ่อนี้ใช้ทั้งหมด6ท่อนนะคะ ใช้ท่อทั้งหมด6ท่อนค่ะ ก็จะยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามัน3 ปีกว่าแล้วนะคะ ก็จะ แน่นนิดนึงเนาะ ได้แล้วนะคะ เป็นอันว่าสำเร็จนะคะท่านผู้ชม
ครับติดตั้งเด้อติดตั้งง่ายบ่
ติดตั้งด้วยย้ายบ่อด้วยนะคะ เฮียนี้ถ้าเขาไปนำขึ้นนี่เขาจะจ้างประมาณ
ทั้งขึ้นทั้งลงทั้งเดินสายก็ส่วนมากก็อยู่400ถึง500 บาท
ขึ้นก็400เหรอเฮีย <laughs>
ได้นี่สูตรเยอะ
<laughs> ขึ้นนี่จะยากกว่าลงนะคะท่านผู้ชมดูแล้วนะมันจะยากกว่านะคะ แต่มันก็ไม่ต้อง
จับ
เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยนี่เนาะ สภาพยังใหม่เอี่ยมอยู่นะคะ
โอ้
เอ้ย
ก็ไม่แล้วเนาะ
ได้บ่อ3 ปีนะคะสภาพยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะคะนี่นะคะ ของมิตซูนะคะ
อันนี้อย่างก็มีสูตรที่
จ้ะมิตซูหน้า2แรงครึ่งค่ะเอาหน้า 2 2แรงมิตซู
ยี่ห้อนะ มี ยี่ห้อยังบ่หลุด ยี่ห้อยังบ่หลุดเลย
จ้ะขนาดยี่ห้อยังไม่หลุดเลยนะคะ
ฮะ
นี่นะคะ
แรงมาก
<laughs> แรงมากนะคะได้น้ำเยอะมากเลยนะคะ
แต่ว่าน้ำแห้งนี่น้ำแห้งนี่มันบ่ถึง
จบคลิปแล้วนะคะสำเร็จนะคะ ก็ขอบพระคุณ
เฮ็ดตัวเราไปเนี่ยตัวนึง
ทุกท่านนะคะที่เข้ามา
คือพอมาดีกว่าง่ายดี
เออแบบไหนก็ได้
ติดตามรับชม
พอมานะ
แบบไหนก็ได้
คลิปของเรานะคะ
เพราะถ้าบ่อใดที่เอาจาระบีไปนั่นท้าไว้นี่
อันไหนที่เป็นประโยชน์เราก็จะทำคลิปลงให้ท่านผู้ชม
บ่ได้ใส่พอมาเลย
แต่ว่า
ได้ชม
มันก็สิบอกเขานะ
เรื่อยๆนะคะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ
พอมาถ้า แห่งใดได้
เจอกัน EP หน้านะคะสวัสดีค่ะ
เรื่องจาระบีมัน
มัน